สมรักคำสิงห์ลั่นโดนสองคนนี้ด่าไม่ขอตอบปมเลิกเบสตรงๆแล้ว จากกระแสข่าวร้อนฉ่าระหว่างเบสรักวนีคำสิงห์และตรงตรงกฤษกรกนกธรที่ทางด้าน สมรักคำสิงห์คุณพ่อของเบสได้ออกมาแฉพฤติกรรมของตรงตรงลั่นไม่แมนไม่เกรงใจไม่เคย support มีเรื่องผู้หญิงซ้ำซากแถมเคยง้างมือจะตบเบสและตรงตรงก็เพิ่งมาร้องไห้ขอให้พ่อช่วยด้วย งานนี้ทำโลกออนไลน์ฮือฮาสุดๆจนแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบสคำสิงห์ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ ล่าสุดเมื่อสอบถามพ่อบาสสมรักคำสิงห์อีกครั้งงานนี้คุณพ่อโวยลั่นไม่ขอตอบประเด็นนี้แล้ว เพราะคุณพ่อถูกทั้งภรรยาและลูกด่าจากนี้ก็ขอให้ทุกคนรอสองฝ่ายออกมาพูดเองถึงปมการเลิกรา